ทุเรียนผลไม้สุดอร่อย ที่หลายๆคนนั้นชอบกัน แต่ยังไม่รู้ที่มาของมัน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันครับ
You all summer and after.
ครับสวัสดีครับ ผมนายพินัยพยมนะครับ อดีตนายกเทศมนตรีตำบลเวียงหัก ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ณที่สวนจันทร์สองฟ้าตำบลเวียงหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับ วันที่ 6 นะครับ มีนาคม พุทธศักราช 2565 ซึ่งสวนจันทร์สองฟ้าของเรายินดีต้อนรับนะครับ ผลไม้ของเรานะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มที่จะออกผลผลิตณวันที่ 20 มีนาก็คือพันกระดุมนะครับ พันกระดุมนะครับ พันกระดุมเนี่ยจะเริ่มตัดตั้งแต่ 20 มีนาพุทธศักราช 2565 เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็หมอนทอง ที่นี่มีพันนกกระจิบนะครับที่เป็นพันธุ์โบราณนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ถ้าคิดจะมาเที่ยวเมืองจันทร์ก็มาเที่ยวช่วงผลไม้ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ทุกคนชอบนะครับ ก็คือทุเรียนเป็นราชาของผลไม้ พร้อมทั้งราชินีผลไม้ก็คือมังคุดนะครับ ก็ทุเรียนนะครับ วิธีการผลิตทุเรียนหรือผลิตผลไม้ส่งออก หรือผลิตราชาผลไม้ของเรานะครับ เราก็เริ่มตั้งแต่การแต่งกิ่งนะครับ ใส่ปุ๋ยแต่งกิ่งบำรุงนะต้นไม้โดยเฉพาะทุเรียนบำรุงเสร็จเราก็ใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับ ที่บำรุงประมาณสัก 3 เดือนกว่านะครับ หรือประมาณ100 วันนะครับ เราก็จะเริ่มดำเนินการทำสารเพื่อกระตุ้นให้ทุเรียนนั้นออกดอก หลังจากออกดอกแล้วนะครับ ไม่ใช่ออกดอกแล้วจะติดผลเลย ก็ต้องใช้เวลาอีกนะครับ จากดอกเล็กๆก็เรียกว่าดอกตาปูนะครับ มาเป็นดอกมะเขือพวงเล็ก มาเป็นมะเขือพวงใหญ่ ระยะนี้ใช้เวลา 1 เดือนนะครับ จากมะเขือพวงใหญ่มาสู่การบาน เรียกว่าบานดอกทุเรียนบาน ก็ใช้เวลาอีก 1 เดือน ก็ตกเป็น 2 เดือน จากบานเขาเรียกว่าติดหางแย้ นะครับ ติดหางแย้เนี่ยก็ใช้เวลาอีกเดือนหนึ่งถึงจะติดลูก เบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่บานนะครับ จนเก็บผลผลิตได้เนี่ยก็ใช้เวลา 110 วันถึง 120 วัน ยังไม่จบนะครับ เรายังต้องดูแลรักษาบำรุงใส่ปุ๋ยใส่ยาต้องใช้วิธีการโยง ให้คนขึ้นไปโยงลูกเพื่อป้องกันการหัก ของกิ่ง ยังไม่พออีกต้องใช้บันไดขึ้นนะฮะหรือใช้ไม้ค้ำยันเพื่อไม่ให้ผลผลิตของเรานั้นเสียหาย
อย่างต้นนี้นี่พันธุ์อะไรครับผม
อ๋อ อันนี้คือพันธุ์กระดุมฮะหรือที่เรียกเต็มๆก็คือกระดุมทอง ซึ่งตอนนี้มีราคาตั้งแต่ 250 ถึง 270 บาทนะณปัจจุบันนะครับ
แล้วถ้าอันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
อันนี้พันธุ์ชะนีครับ หรือชะนีไข่ที่คนไทยชอบรับประทานกันนะฮะ ตอนนี้ก็ลูกตอนนี้ก็อายุครบ 60 วันเช่นเดียวกันนะฮะ
แล้วต้นนี้ล่ะครับ
ตัวนี้พันธุ์เป็นทุเรียนพื้นบ้านนะครับเรียกพันธุ์นกกระจิบนะซึ่งส่วนมากคนกรุงเทพจะชอบรับประทานเนื้อเหลืองและอร่อยมากๆ แต่หารับประทานยาก เพราะว่าจำนวนพันธุ์นกกระจิบเนี่ยเป็นจำนวนน้อยนะซึ่งเป็นพันธุ์โบราณเป็นทุเรียนพื้นบ้านนะครับ
แล้วอย่างต้นนี้ล่ะครับ เป็นพันธุ์อะไรเอ่ย
อันนี้เขาเรียกหมอนทองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อายุอยู่ประมาณเข้าครบ60 วัน นะครับไซส์นี้นะนี่คือทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ ก่อนที่ลูกจะสวยนะครับ เราก็จะต้องมีการแต่งเขาเรียกการแต่งลูกทุเรียน ลูกเล็ก ๆ ที่เป็นผลเล็กๆเบี้ยวๆอย่างเงี้ยเราจะเอาออกนะครับ เพราะว่าเป็นพูที่ไม่สวย ผู้บริโภคก็ไม่ชอบนะเราต้องเอาออกนะครับออกจนเหลือผลสวยนะครับ อันนี้เขาเรียกภาษาทุเรียนเขาเรียกการแต่งทุเรียนให้มีทรงสวยนะครับ ออกไปไหนทิ้งเลยครับอันนี้ครับ
ลุงครับแล้วถ้าอย่างนี้ถ้ามีพายุมานี่จะมีผลอะไรไหมครับ
ครับสิ่งที่ชาวสวนกลัวมากที่สุดหลังจากการติดลูกแล้วที่เป็นผลใหญ่แล้วนะครับ กลัวมากที่สุดก็คือลมนะครับถ้ามีฝนตกก็ชาวสวนก็จะภาวนาสวดมนต์นะครับ ก็อย่าให้มีลม ถ้ามีลมเนี่ยผลผลิตของเราจะเสียหายค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าลมเนี่ยจะเป็นตัวพัดทำให้ลูกเราเนี่ยหล่น จากที่เรายังตัดไม่ได้ หรือยังไม่ครบอายุการตัดลูกเนี่ยจะหล่นลงมา มันก็จะทำให้ของเราเนี่ยเสียหายนะครับ ดังนั้นก็ไม่อยากให้มีลมนะอยากให้มีฝน
ลุงครับส่วนตัวระบบน้ำสปริงเกอร์นี่ยังไงล่ะครับ
ครับก็เราใช้น้ำจาก การขุดสระนะครับ ที่เราต้องมีการสต็อกน้ำเพื่อเอาไว้ใช้เพียงพอกับหน้าแล้งที่ต้องใช้ผลไม้ เราก็มีมอเตอร์นะครับ ดันน้ำมานะครับ แล้วก็มาปล่อยเป็นวาล์วปล่อยนะครับเป็นวาล์วเปิด
อ๋อ
พอเป็นวาล์วเปิดเราก็จะเปิดน้ำทั้งหมด แต่ละแปลงแต่ละแปลงเพื่อให้น้ำออกสม่ำเสมอ แล้วก็ทั่วถึง ทุเรียนเป็นผลไม้ที่ต้องใช้น้ำใช้คำว่าน้ำสม่ำเสมอ นั่นก็หมายความเราจะปล่อยทุกวันก็ต้องปล่อยสม่ำเสมอ โดยมีการจัดเวลาของการปล่อยน้ำยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผลผลิตเนี่ยเป็นลูกแล้ว เราก็จะปล่อยน้ำประมาณ 40 นาทีต่อ 1 แปลงต่อ 1 ล็อก นะครับ หลังจาก ปล่อยน้ำแล้วนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็จะเปิดน้ำ นะครับ เปิดน้ำสปริงเกอร์นะครับ เพื่อให้ความชุ่มชื้นของต้นไม้และทุเรียนนะครับ
แล้วอันนี้คืออะไรเหรอครับลุง
อันนี้คือน้ำบาดาลนะที่เราเจาะไว้เพื่อ standby ไว้ล่วงหน้านะครับเพื่อที่ใช้น้ำจากข้างล่างขึ้นมาสู่ต้นไม้เอาไว้พ่นยา
อ๋อ
แล้วก็ฝากนะครับ ใครจะกินทุเรียนหรือใครชอบกินทุเรียนก็กินนะครับ อย่าคิดว่าแพง เพราะว่ากว่าที่จะผู้ผลิตจะทำทุเรียนออกมาหนึ่งลูกเนี่ย ใช้ความอุตสาหะ ความอดทนความลำบากนะครับ กว่าจะได้ทุเรียนหนึ่งลูก และต้องทนุถนอมจนให้ผู้บริโภคกินของดีนะครับมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นหมายความว่าท่านผู้ชมที่ต้องการกินทุเรียนหรือราชาผลไม้ของเราเชิญนะครับ รับประทานนะครับ ช่วยกันเพราะว่าเกษตรกรนั้นผลิตยากมาก กว่าจะได้ทุเรียนมาหนึ่งลูก ต้องใช้เวลาระยะเวลาค่อนข้างนานก็คือ1 ปีนะครับ ดังนั้นก็ฝากนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้รับประทานทุเรียนอย่างมีความสุขและอร่อยจากสวน จันทร์ส่องฟ้าราชาผลไม้นะครับ
มาวันนี้ก็คงได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ก่อนจากกันไปฝากคนดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ว่าชอบกินทุเรียนพันธุ์ไหนกันมากที่สุด สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดซับ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ